ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุทัยนะครับทุกๆคน ก็เรามาที่งานอุทัยธานีกินเที่ยวเรื่องเดียวกัน ช้อปชิมชิล เพลิดเพลินไปกับตลาดสุดชิค ฟินมาร์เก็ต ณ ลานริมแม่น้ำสะแกกรังนะครับ จะบอกว่าตอนนี้กำลังหาที่จอดรถอยู่นะครับ ไม่มีที่จอดเลย คาดว่าจะต้องเดินไปที่งานไกลพอสมควรนะครับ แต่ก็เพื่อความฟินของเพื่อนๆนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวจะต้องหาที่จอดรถให้ได้ก่อนนะครับ งานวันนี้จะบอกว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ก็เราต้องการที่จะมาเก็บบรรยากาศนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้หาที่จอดรถไม่ได้จริงๆนะครับเพื่อนๆครับนะครับ นี่โซนข้างในงานนะครับ อ่าตรงนี้ไม่ใช่
ใช่
อ๋อ ใช่ใช่ใช่นะครับ ข้างในงานนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาที่จอดรถให้ได้ก่อนเนาะ คนขับรถของเรานะครับทักทายเพื่อนหน่อยนะครับ น้องมอส น้องมอสหาหาที่เรากลับรถอยู่ จอดรถตรงไหนได้เนี่ย ไม่มีที่จอดรถจริงๆเลยนะครับ อันนี้คือคนเริ่มมากันไงเริ่มมาเที่ยว และที่สำคัญวันนี้เป็นวันสุดท้ายด้วย ช่วงนี้ ก็ตอนแรกคิดว่าเราจะเจอฝนนะครับ แต่โหแสงกำลังสวยเลยนะครับเพื่อนๆ อยากให้อ๋อคุณป้าครับ เดี๋ยวขับช้าๆหน่อยคุณป้าครับอันนี้ก็อีกหนึ่งวงเวียนนะครับ เขาเรียกว่า วงเวียนน้ำพุนะครับในขณะที่กำลังหาที่จอดรถนี้ก็ ให้เพื่อนๆดูวิว เมืองจังหวัดอุทัยธานีไปก่อนเนาะ ยังหาที่จอดรถไม่ได้ครับวิบมีไหมมีไหมมีไหมจอดได้ไหมไม่ได้มั้งซอยมันแคบทำไมรถคันนั้นเขาจอดอย่างนั้นน่ะ ก็หลังจากที่
อุ๊ยเราไม่ได้เอาร่มมา
เราหาที่จอดรถได้แล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็กำลังเดิน นะครับไปที่งานโอ้ยเดินไกลพอสมควรนะครับ เดินไกลมากๆ เดี๋ยว ก็ตอนนี้ หลังจากที่จอดรถได้นะครับ ก็เราก็ขึ้นมา อยู่ในโซนของงานแล้วนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นภาพบรรยากาศของ จังหวัดอุทัยธานีจังเลยนะครับ ใครที่ มีโอกาสเคยมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานี ทักทายเพื่อนๆหน่อย
อันนี้คือแม่น้ำสะแกกรังนะคะแม่น้ำสายหลัก
นี่ก็คือแม่น้ำสะแกกรังนะครับ เป็นแม่น้ำสาย สาย ที่ไหลผ่านนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ อันนั้นวัดอะไรนะ
วัดโบสถ์ไง
วัด วัดโบสถ์ใช่ไหม
นี่คือวัดโบสถ์เป็นวัดโบราณ
วืด นี่ครับโห
สวัสดี
สวัสดีคร
สวย
ค่ะ
ับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งาน Best Food ไทยนะครับ Carnival อุทัยธานีนะครับ
ใช่แล้วนะคะ โอ้โห วันนี้นะคะต้องบอกว่างานของเราเดินทางมาถึงวันที่สามแล้วค่ะพี่ไก่
เพราะว่า บรรยากาศข้างล่างสวยมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาเพื่อนลงไปดูข้างล่างกันนะครับ
ใช่แล้วผมเผลอแป๊บเดียวถึงวันที่สามแล้วนะครับผมเรียกว่าสองวันที่ผ่านนี้บรรยากาศสนุกสนานมากเลยนะครับ
สนุกสนานเลยค่ะนะคะทุกวันเลยเริ่มต้นตั้งแต่วันแรกก็มีในส่วนของเป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะสุดพิเศษนะคะจา
ใช่
งานก็ผ่านมาแล้วสองสองวันนะ
กวงเยสเตอร์เดย์ แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆด้วยนะ
วันนี้
วันนี้วันสุดท้าย
คะรวมไปถึงเมื่อวานก็มีคอนเสิร์ตสุดพิเศษด้วย
วันนี้วันสุดท้ายคือวันที่สามนะครับเพื่อนๆ
ใช่ครับกับพี่ป๊อปปองกูลนั่นเองนะครับบรรยากาศนี่สนุกมากเลยนะครับ
อ้าววันนี้ป๊อปปองกูลมา
แล้วก็ผู้ร่วมงานมากันเยอะเลยนะเมื่อวานนะ
อืม
ใช่แล้วนะคะเรียกว่าชาวอุทัยธานีน่ารักทุกท่านเลยนะคะและงานดีๆแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย
อ๋อเมื่อวานหรือวันนี้
ปึ๊บ
นะคะถ้าเกิดการขาดการสนับสนุนผู้สนับสนุนการจัดงานนะคะซึ่งจะร่วมมือกับจังหวัดอุทัยธานีแล้วก็พันธมิตรอีกมากมายค่ะอาทิเช่นนะคะ
ของจังหวัดอุทัยธานีเลย โอ้ยสวยจังเลย
ร้านวงสแกนะคะเดอะซีรีส์วินเทจบาร์แอนด์รีสอร์ทสวนผึ้งอุทัยริเวอร์เลครีสอร์ทและไทยสนามคอนเนอร์ค่ะ
ครับ ถูกต้องนะครับผมแล้วก็งาน Best Food Thai Carnival อุทัยธานีนะครับเรียกว่าเป็นงานเทศกาลอาหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับที่เราจัดขึ้นในเมืองอุทัยธานีของเรานี่เองนะ
อืด
ใช่แล้วโอ้โฮบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะพี่ไก่นะคะ
ครับ เป็นยังไงบ้างน้องพลอย
โอ้โฮนะคะมีไฟสวยๆจากริมแม่น้ำสะแกกรังแบบนี้บรรยากาศคือดีมาก
ใช่แล้วก็ตรงนี้ค่อนข้างจะลมพัดเย็นสบายนะครับเรียกว่าเหมาะกับการมาแล้วด้วย
ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศงานข้างล่างกันนะครับ
ที่สำคัญนี่เลยน้องพลอยห้ามพลาดสายมูเตลู
ค่ะ
นี่เรามีเรียกว่าหมอดูมาดูดว
<laughs> ก็กำลังจะลงไป เดิน เที่ยวบรรยากาศงานข้างล่างนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบชึบ ก็จากช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมานะครับ <laughs> ก็ ไม่ค่อยมี
เดินเข้าไปในนู้นลูก
การจัดงานอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับ ในจังหวัดอุทัยธานีก็เริ่มมีแล้วนะครับตอนนี้ จะบอกว่า อืม มีคนอยากถ่ายรูป ที่ถ่ายแล้วอ่ะ ที่ถ่ายแล้ว มอส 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 ที่ถ่ายแล้วอ่ะ
เอามาถ่ายคู่กัน
มันถ่ายมันถ่ายรูปได้ด้วย เนี่ย ถ่ายแล้ว
กินอะไรอะ
บอกว่าในงานมีแต่ของน่ากิน ตอนนี้อยากกินไอติมมากเลยครับ มีแต่ของน่ากินนะเพื่อน
น่ากินจัง
มีใครมาแค่สองวันนะครับ
อะไรไหมคะ เสี่ยงโชคค่ะ
กับข้าวก็ดีลูกย่าซื้อแล้วเดิน กินเล่นๆไปหมดถูกใจกลับมาซื้อใหม่
ผัดหมี่โบราณครับทานร่วมได้นะครับ
ยกเคลื่อนย้ายเก้า ของพื้นที่ที่เราจัดเตรียมเอาไว้และได้เห็นกันที่สุดเลยค่ะ
ครับ
น่าสนุก
ใช่ครับผมเราไลฟ์สดกันนะครับ ตอนนี้เลยนะครับกับเพจนะครับ
ค่ะ
Facebook ของเราคือเพจ Best Food Thai Carnival อุทัยธานีนี่เลยนะครับภาษาอังกฤษนะติดกันเลย
ใช่แล้ว ภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษติดกันเลยนะคะ
อ่า
ก็อยากเผื่อว่าใครอยากจะจดสูตรหรือว่าไปชมกิจกรรมย้อนหลังรวมไปถึงเรามีมินิคอนเสิร์ตแบบย้อนหลังด้วยนะคะ ก็เป็นการชมแบบ New Normal อีกเหมือนกัน
ใช่แล้วนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถเข้าดูที่แฟนเพจไลฟ์สดเราได้เลยนะครับ โอ้น้องพลอยตอนนี้บรรยากาศเนี่ยเริ่มแบบโรแมนติกขึ้นทุกทีทุกทีแล้วเห็น
ตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับ
ลมเย็นๆเริ่มมา
ไหม เย็นเย็นใช
สบายส่บาย
แล้วก็มีไฟประดับประดานะครับ ทั่วงานเลยสวยมากๆจริงๆอ่ะแค่เดินมาในงานแล้วก็ถ่ายรูปคุ้มแล้วนะ
ก็คุ้มแล้ว
ก็
สวย
ผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดใครเคยมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
นะต้องบอกว่าอย่างเราสองคนเนี่ยขับรถมาหลายร้อยกิโล
ใช
ก็
นะคะ
่
เพื่อมาอุทัยธานีแล้วพอมาสัมผัสเจอบรรยากาศแบบนี้รู้สึกหายเหนื่อยไหมพี่ไก่
จะ
ถูกต้องพอเห็นจังหวัดที่มีความสวยงามเนาะ
ใช
มัน
แล้วก็
่
ก็เป็นจังหวัดที่มีความสวยงามอีก
เรียกว่าผู้คนน่ารักนะ
น่า
จังหวัดหนึ่งเลยนะครับ
ยิ้มแย้มเลยอัธยาศัยดีมาก
รัก น่ารักมากจริงๆต้องบอกว่ามาอุทัยธานีบ่อยมากี่ครั้งคือชาวอุทัยน่า
จะบอกว่าตอนนี้ฝนตกนะครับเพื่อนๆก็อาจจะต้องหยุดหยุดถ่ายก่อนนะครับ ก็ แต่ว่าดีตอนนี้ซื้อของมากินแล้วนะครับได้ของมากินแล้วนะครับเดี๋ยวหาที่นั่งก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับเพื่อนๆ เพราะฝนมันตกนะครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็อยากให้เพื่อนเห็นนะครับว่า ด้านหน้าของเรานะก็คือป้ายเมืองพระชนกจักรีนะครับ วิบวับวิบวับไม่รู้ว่าเพื่อนจะมองเห็นหรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ปัดน้ำฝนนะครับมันปัดไปปัดมานะครับแต่ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่ามันมันสวยนะครับถ้าเกิดว่าได้เห็นชัดๆนะครับ ก็เดี๋ยวกลับไปถึงบ้าน ก็วันนี้เราสองคนนะครับก็ หวังว่าทุกคนคงชื่นชอบคลิปของเรานะครับก็ถือว่าเป็นคลิปดีๆที่เราสองคนตั้งใจทำเนาะ
เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้ว ด้วยความปลอดภัย
<laughs> เสียงดูเสียงแบบว่า ดูเสียงไม่มีพลังเลยวันนี้ <laughs> เราสองคนไปเจอฝนกันมานะก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะชอบ คลิปที่เราทำให้ดูนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดอุทัยนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยติดตามช่องของเราคือช่อง
มอสซีดีออก
มอสซี ดีออกนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามช่องของเราสองคนด้วยนะครับช่วยกด ไลค์ครับช่วยกด Subscribe แล้วก็กดติดตามแล้วก็ฝากทุกคนช่วยกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับเราสองคนนะครับระหว่าง
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยเนี่ย
<laughs>
ถ้าเกิดว่าเราลงคลิปแต่ละครั้งเนาะ เออ
ใช่ครับ
จะได้รู้ว่า เออ ว่าเราได้ไปเราได้ทำอะไรกัน มีกิจกรรมอะไรกัน
ใช่ครับงั้นเราสองคนก็จะตั้งใจทำคลิป แล้วก็จะพัฒนาฝีมือนะครับ ให้ดีกว่านี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอใช้คำว่า
Good night.
บาย